แล้วหนูอยากถามอาจารย์ว่าสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าการจากเป็นกับจากตาย มัน หมายถึงว่ามัน แบบไหนมัน อะไรอะ <laughs> แบบไหนมันเจ็บกว่ากันคะ
ทุกข์ทั้งคู่ ไม่มีอะไรมากกว่าทุกข์ก็คือทุกข์ เพราะว่ามันเป็นทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งสิ้น แต่คนในโลกมักจะคิดว่าจากตาย กับจากเป็นบางคนก็บอกว่าจากเป็นทั้งๆที่ยังรักกันอยู่มันทรมานมาก เพราะมันยังรักกันอยู่ เราไม่ได้แยกจากกันเราไม่ได้เลิกกันเราไม่ได้นอกใจกันมันจึงทำให้ตัดขาดจากกันได้ยาก บางคนก็บอกว่าจากตายดีกว่าเพราะอย่างน้อยมันไปนอกใจเราไม่ได้ มันตายจากกันไปมันไปเอากับคนอื่นไม่ได้แล้วเราจะได้ไม่ต้องมากังวากังวล เพราะบางคนบอกว่า มันจากเป็นเนี่ยมันไปนอนกับคนอื่นเรารู้ว่ามันมีแฟนเราก็ยิ่งทุกข์ใจกว่าเดิมยิ่งคับแค้นใจกว่าเดิม ต่างคนต่างมุมนั่นเรียกว่าความคิดของปุถุชน ความคิดของคนที่มีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหา แต่ความเป็นจริงแล้วทุกข์จากการจากลาทุกข์เสมอกัน มากกับน้อยเราไปปรุงแต่งมันเอง เพราะฉะนั้นความทุกข์เสมอกันหมดเรียกว่าทุกข์ทุกข์ก็คือทุกข์ ทุกข์จากความพลัดพรากผิดหวังไม่ว่าจะตายหรือจะเป็นมันก็คือทุกข์ทั้งสิ้น ลาก็คือลาจากก็คือจาก เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันคือความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักด้วยกันทั้งคู่ ทุกข์เหมือนกันไม่มีไม่ทุกข์เลย มีกี่ครั้งทุกข์ทุกครั้งจำไว้
ค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายคือ หนูมีความคิด คือตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเสียครบไปหนึ่งปีหนูตั้งใจจะบวชค่ะแต่ว่าหนูไม่มีความรู้เรื่อง แบบที่ผู้หญิงสามารถบวชได้ไหม หรือว่ามัน ต้องทำยังไงเป็นยังไงแบบเนี้ยค่ะ
ก็เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งใจตั้งหวังอะไรขนาดนั้นถ้าเรายังมีกิจการงานภาระหน้าที่ทางโลก ทำไป ความตั้งใจในการบวชไม่ใช่เพราะแฟนตายจึงบวช แต่การบวช เอากรณีหมายถึงบวชชีบวชชีนะที่สามารถบวชได้ ตั้งเจตนาในการบวชขอให้การบวชนั้นเป็นความศรัทธา ในการบวชเพื่อบวรพุทธศาสนาเราศรัทธาต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราศรัทธาต่อหลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เราศรัทธาต่อหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเพื่อเป็นหนทางในการเดินสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติของเรา ถ้าจะบวชให้บวชด้วยเหตุปัจจัยแบบนี้ อย่าไปบวชเพราะความตั้งใจว่าแฟนตายครบหนึ่งปีจะบวช อันนี้มันไม่ได้บวชเพราะศรัทธาบวชไปประโยชน์มันจะน้อยกว่าความศรัทธาของเรา เราสามารถใช้ชีวิตในทางโลกใช้ชีวิตไปตามปกติในฐานะฆราวาสของเราไปตามปกติสนับสนุนส่งเสริมครูบาอาจารย์สนับสนุนส่งเสริมวัดวาอารามศึกษาปฏิบัติธรรมฝึกฝนอบรมตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปบวชแต่ถ้าตัดสินใจแน่วแน่ว่าอยากจะไปบวชอยากศึกษาหลักธรรมจริงๆอยากพ้นทุกข์ด้วยการฝึกปฏิบัติเพราะทางโลกเป็นทางคับแคบ ไม่สามารถฝึกปฏิบัติได้เต็มที่อยากไปบวชเพราะเกียรติการงานทางโลกจบหมดแล้วก็ไปบวชได้เลย ไม่ผิดอะไร
ค่ะ ก็ หนูจะ พยายามศึกษาและตั้งใจแต่ว่า ตอนนี้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างหนู คำว่าอะไรคือกิเลสอะไรหลายๆอย่างหนูรู้สึกว่าหนูยังทำได้ไม่ดีพอค่ะหนูฟังอาจารย์ทุกวันนะแต่ว่า หนูรู้สึกว่าบางเรื่องบางอย่างหนูยังทำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็ฝึกต่อไป จะไปฝึกทางไหนก็เรียกว่าฝึกฝึกทางพระก็เรียกว่าฝึกทางการบวชก็เรียกว่าฝึกการไปบวชก็เรียกว่าฝึกอยู่ในฆราวาสแล้วสำรวมระวังอินทรีย์ทวารของตนก็เรียกว่าการฝึก ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ฝึกได้ทุกที่
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะอาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืมสาธุ ขอบคุณจ้าอนุโมทนาจ้า
สวัสดีค่ะ